งานวัดของเฮามีตู้เจ้า ดูแล อีคุณพ่อคุณแม่ ดูแลจัดการงานบุญ คนมาร่วมงานคอยประสานช่วยเหลือเกื้อกูลมีศรัทธาเป็นทุนงานบุญของวัดบ้านเฮา
วัดดูสง่าเพราะแรงศรัทธาของสาธุชนเป็นศูนย์กลางสร้างกุศล ให้คนไม่หลงโง่เขลา ฝึกฝนปฏิบัติ จัดการกิเลสมัวเมา ความโลภโกรธหลงบางเบา เข้าใจไม่มีปัญหา
มางานวัด อย่าลืมวัดใจ ดูแลตอนห้ามคนไกล มาได้เพราะใจศรัทธา มาพร้อมเพรียงกันสร้างสรรค์มีใจเมตตาโอบอ้อมอารีมีกรุณา ศรัทธาสร้างวัดเป็นบุญ
คนมี
อิมินาสักกะเหนะ สังฆังอภิปูชยามะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคาถามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคาถามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สัมปทาโสติกาสันติตันเตสัมมังคาลังอุตตมังเตมหามังคาลสุตายังกิจเจวิตังเอทาวะโอลังวะเอตังโลกตา ทิตวามุนิโนตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลังสันนากายามัจเจสันเตนะโสมาภิตินาทิตวามุนิโนตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลังทาพุทธังปัญญาปฏิปัจจาริโตชิตวากามิพุทธัมปะอิติพุทเทนะเทระภวะมุนิโนตันเตชะสาภวันตุตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลา
ฉันทานุมัตินะครับของห้องน้ำอยู่ตั้งลงนะครับ ตอนนี้เขาจะทำพิธี ยก ยอดพระธาตุนะครับ ขึ้นสู่องค์พระธาตุนะครับ สถานก่อนนะเป็นปี
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โอกาสนี้ได้เวลาทำดี เชิญน้องพี่ตั้งใจเป็นกุศล สำรวมกายสำรวมใจทุกทุกคน มาสวดมนต์ไหว้พระดับอัตตา
พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ประนมมือไหว้พระสละใจตน เพื่อมงคลเพื่อพระเป็นศักดิ์ศรี น้อมกายจิตเป็นนิจทำความดี เปลี่ยมฤดีสงบพบพระธรรม
พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ขอ เรียนท่านพระครูบาพรชัยวรจักโก พร้อมด้วย ท่านคณะสงฆ์ ทุกรูป ขอเจริญพร ท่านพันตำรวจเอกจากเกิดทองอินผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเทิง ท่านคุณโยมเจียมทรัพย์วันนี้ถึงแม้บรรยากาศค่อนข้างที่จะร้อน หันท่านทั้งหลายนั่งอยู่กลางแดดก็ก่อให้เกิดเป็นข้อคติธรรมอันหนึ่งที่ท่านทั้งหลายได้แสดงออกวันนี้ โดยแสดงออกในลักษณะของขันติบารมี ที่แรกก็นึกว่าฮ้อนนี่นะเมื่อกี้ออกไปยกยอดนี่ก็เออลมช่วยดี ลมช่วยดีแสดงว่าบ่ฮ้อน ก็จะได้ก็ดีถ้าคนเฮานี่มีอยู่สองอย่าง ที่อยู่รอบกายของตัวเฮานี่นะถ้าหากว่าบรรยากาศข้างนอกมันฮ้อน จิตใจบ่ฮ้อนนี่อยู่ได้ ถ้าหากว่าข้างนอกมันฮ้อนจิตใจบ่ฮ้อนตัวนี่ก็อยู่ยาก เพราะฉะนั้นนี่แสดงว่าท่านทั้งหลายนี่ใจก็บ่ฮ้อน ถึงแม้อากาศจะฮ้อนนี่นะโดยพลังของ ความสามัคคีที่ท่านทั้งหลายได้แสดงออกในทานบารมีวิริยะบารมีขันติบารมีก็ให้เกิดท่านพระครูบาเปิดได้สร้างพระธาตุ
ทุกทุกคน มาสวดมนต์ไหว้พระดับอัตตา
พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ประนมมือไหว้พระสละใจตน เพื่อมงคลเพื่อพระเป็นศักดิ์ศรี น้อมกายจิตเป็นนิจทำความดี เปลี่ยมฤดีสงบพบพระธรรม
พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ